สิ่งที่มองไม่เห็น ใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆในครั้งถัดๆไป วิญญาณผีพาไปเจอศพ เรื่องนี้ผ่านมาสี่สิบกว่าปีที่แล้ว ผมจำได้ว่าในคืนนั้น พวกผมไปดักหนูกันที่โคกบะกว้าง โคกบะกว้างนั้นเป็นชื่อเรียกประจำของหมู่บ้านผม มันเป็นโคกกว้าง มีป่ามะม่วงหิมพานต์ ป่ามะม่วงป่า มีดงหญ้าคา และยังมีอีกหลายโซนด้วยกัน ทั้งหมดนี้ล้วนมาจากธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจึงเป็นโคกที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก คนในหมู่บ้านก็มักจะเข้ามาหาของกินไม่เว้นในแต่ละวัน บางคนก็ถึงกับมาหาของป่าออกไปขาย ทั้งในยามกลางวัน ยามกลางคืน สลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้าออกเป็นประจำ และในคืนนั้น ชาวเดอะแก๊งของผมมีทั้งหมดด้วยกันเจ็ดคน แต่เป็นชายล้วน พวกผมได้ชักชวนกันตั้งแต่ตอนกลางวัน ว่าในคืนนี้จะพากันไปยิงหนูซะหน่อย เกิดอยากจะกินขึ้นมา เอาไว้เป็นกับแกล้มก็ยิ่งจะอร่อยดี พอดวงตะวันตกดิน พวกผมก็ได้มาเจอกันตรงที่ได้นัดหมายกันเอาไว้ พอทุกคนมาจนครบแล้ว ก็ได้พากันเดินมุ่งหน้าไปที่โคกบะกว้าง หน้าไฟ ปืน ตะข้องตะข่าย กระบอกน้ำดื่ม ทุกอย่างพร้อมเต็มเหนี่ยว พวกเราเดินไปเรื่อยๆ ผ่านท้องทุ่งนาตัดข้ามถนนเส้นหลัก ข้ามไปยังห้วยสายหลักของหมู่บ้าน ก่อนจะไปถึงบริเวณโคกบะกว้าง พวกเราเดินฝ่ามุดข้ามไปตรงบริเวณดงหญ้าคาก่อน แล้วค่อยๆเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ยิ่งเดินลึกเข้าไป ป่าก็ยิ่งหนาทึบขึ้น ต้นไม้สูงๆยืนต้นพุ่มหนาเรียงรายจนมืดมิดไปหมด มีเพียงแสงสว่างจากปลายหน้าไฟของพวกเราเท่านั้น ที่ถูกสาดส่องวูบวาบไปมา เพราะพากันมองหาหนูตัวใหญ่ๆ บรรยากาศยิ่งดึกยิ่งเงียบสงัด พวกผมเดินลึกเข้าไปจนถึงช่วงกลางๆของโคก รู้สึกเหนื่อย จึงได้พากันหยุดพักดื่มน้ำกันสักหน่อย และในขณะนั้นเอง ได้มีรุ่นพี่คนหนึ่งในเดอะแก๊งของพวกเรานั่นแหละ แกชื่อว่าเซียน เป็นนามสมมุตินะครับ พี่เซียน แกทำจมูกฟุตฟิตไปมา แล้วจู่ๆ แกก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย พวกเอ็งได้กลิ่นเน่าๆบ้างไหมวะ คำพูดของแกทำเอาพวกผมหันมองหน้ากันเลิกลัก ก่อนจะมีเพื่อนอีกคนเอ่ยห้ามเอาไว้ พี่เซียน พี่พูดอะไรเนี่ย โบราณเขาว่าห้ามทักนะพี่ พอพี่เซียนแกเพิ่งจะรู้ตัวว่าไม่ควรพูดมันออกมา พี่แกก็ถึงกับทำตาโต เอามือปิดปากไว้อย่างไว เออ ข้าลืมตัว และยิ่งพวกเราพูดถึง กลิ่นเหม็นเน่ามันก็ยิ่งรุนแรงขึ้น จนพวกเราทั้งหมดแทบจะเก็บอาการไม่อยู่กันเลยจริงๆ ในใจตอนนั้นผมก็คิดอยู่ว่า พวกเราคงจะโดนเข้าให้แล้วล่ะ โดนแน่ๆ ในขณะที่ทุกคนพากันนั่งเงียบและยังคงเหนื่อย จู่ๆก็ได้มีเสียงอะไรบางอย่าง มันหล่นลงมาจากที่สูง เสียงดังตุ๊บ พวกเราพากันหันขวับไปทางเดียวกันโดยไม่ได้นัดหมาย แสงไฟสาดส่องไปที่จุดจุดเดียว ทำให้มองเห็นว่ามีหนูตัวใหญ่มันกำลังตั้งท่าว่าจะวิ่งหนี พวกเราพากันเห็นแบบนั้นก็พากันลุกขึ้นวิ่งตามหนูตัวนั้นไป เพราะเป็นหนูตัวแรกของคืนนี้และตัวใหญ่ซะด้วย พวกเราวิ่งตามหนูตัวนั้นไปไกลพอสมควร จนพวกเราลืมตัวไปว่าได้หลุดเข้าไปไกล เพื่อจะรู้ตัวก็พากันมาจนเกือบจะถึงป่ามะม่วงหิมพานต์แล้ว พวกเรามองตามหนูตัวนั้น ซึ่งมันกำลังวิ่งไปทางบ้านร้างกลางป่านั่น พวกเรามองเห็นโครงซากของบ้านร้างอยู่ตรงหน้าไม่ไกลมากนัก พวกเราถึงกับผงะและพากันหยุดนิ่งมองหน้ากัน แต่พอพวกผมมองตามหนูตัวนั้นอีกรอบ จู่ๆมันก็วิ่งไปหงายท้องแน่นิ่งอยู่ตรงทางเล็กๆก่อนจะถึงบ้านร้างนั่น ทำเอาพวกผมแปลกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้น เพราะว่าหนูนั่นมันนอนหงายแน่นิ่งไปเลย พวกเราทุกคนนิ่ง แต่ไอ้อ่างรุ่นน้องของผมมันก็อาสาจะเข้าไปดูเอง แต่ผมก็ได้ห้ามมันเอาไว้ เพราะมันไม่ได้สวมรองเท้าบูทเหมือนกับคนอื่นเขา แต่มันก็บอกว่าไม่เป็นไร ไฟสว่างอยู่ผมจึงปล่อยมัน ในขณะที่อ่างมันเดินเข้าไป พวกเราทั้งหมดก็ยืนนิ่ง เพราะกำลังลุ้นอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหนูตัวนั้น โธ่พี่ ผมว่ามันคงวิ่งไปชนตอไม้ตายแน่ๆ ไอ้อ่างพูดออกมา ในขณะที่ค่อยๆเดินย่องไปตรงที่หนูตัวใหญ่นอนแน่นิ่งอยู่ หนูห่าอะไรวะ วิ่งชนตอไม้ มันตาบอดหรือไง ผมได้เอ่ยขึ้นมา เพราะนึกขำในคำพูดของรุ่นน้อง แต่เรื่องราวมันก็ไม่ได้ตลกอย่างที่พูดกัน เพราะจู่ๆ ไอ้อ่างมันก็ได้ร้องออกมาเสียงหลง โอ้ย พี่ ผมโดนงูฉก เท่านั้นแหละครับ พวกผมรีบวิ่งไปดูอาการไอ้อ่างในทันที เพื่อนในแก๊งคนหนึ่งมันรีบยิงปืนใส่งูตัวนั้นในทันที แล้วเก็บซากงูใส่ถุงตะข่าย เป็นไงบ้างไอ้อ่าง แกพอจะเดินไหวไหมวะ พี่เซียนเอ่ยถาม ในขณะที่กำลังใช้สองมือมัดผ้าเอาไว้เหนือรอยเขี้ยวของงูนั่น ทุกคนเหงื่อแตกพลั่ก เพราะสถานการณ์ตอนนั้นมันไม่ค่อยดีนัก ผมยังเดินไหวอยู่พี่ ปวดนิดหน่อย พอได้ยินแบบนั้น ทุกคนก็ตกลงกันว่าจะกลับ ถึงไม่ได้อะไรกลับออกไปเลย ก็คงต้องกลับ คงจะได้รีบพาไอ้อ่างไปหาหมอให้เร็วที่สุด แต่คงต้องใช้เวลาในการเดินทางออกจากโคกนี้นานพอสมควร เพราะเข้ามาจนลึกมาก แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังตั้งหน้าตั้งตาเดินเพื่อจะออกจากป่า ก็เกิดมีกลิ่นเหม็นเน่าลอยมาเข้าจมูกเป็นระยะระยะ พวกเราเดินห่างออกมาจากตัวบ้านร้างนั่นได้ไม่ไกลมากนัก จู่ๆบรรยากาศมันก็เย็นอย่างผิดปกติ แต่พวกเราทั้งหมดรู้สึกอึดอัดมาก ทางข้างหน้าเป็นเส้นทางเล็กๆ สองฝั่งทางเป็นป่าหญ้าคา มีต้นมะม่วงหิมพานต์ขึ้นหนาทึบ ยิ่งพวกเราเดินตามทางเส้นนั้นไป กลิ่นเน่าก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้น จนกระทั่งพวกเราเดินมาถึงต้นมะม่วงต้นหนึ่ง ต้นไม่ใหญ่มาก ที่โคนต้นมีกองขยะอยู่กองหนึ่ง ซึ่งมันส่งกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงมาก ขณะนั้นพวกเราไม่กล้าเดินผ่านเลยด้วยซ้ำ เพราะทุกคนคิดตะหงิดตะหงิดอยู่แล้ว ว่ามันจะมีอะไรในกองขยะนั่นหรือเปล่า แต่ถ้าจะให้เดินย้อนกลับไปเส้นทางใหม่ มันก็น่าจะนาน กลัวไอ้อ่างมันจะไม่ไหวเอาเสียก่อน พวกเรากำลังยืนปรึกษากัน จู่ๆก็ได้ยินเสียงพี่เซียน แกพูดขึ้นมาว่า นี่คือส่วนหัว ส่วนนี่พุงของมัน ตรงนี้ก็คือส่วนมือกับแขน ส่วนนี่ก็คือขากับเท้า พวกผมหันขวับไปมองพี่เซียนอย่างพร้อมเพรียง พวกเราตกใจมาก พี่เซียนไปทำอะไรตรงนั้น ทุกคนนิ่งอยู่ในความตกใจกับสิ่งที่พี่เซียนกำลังพูด พะพะพี่พูดอะไรออกมาน่ะ อย่ามาล้อเล่นแบบนี้สิ เพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้น ขอของจริงว่ะสสศพเด็กจริงๆ ไม่เชื่อพวกเองก็มาดูสิ ของแท้ พูดจบ ทุกคนต่างก็เงียบกริบ ทุกคนต่างก็กลืนน้ำลายลงคอกันคนละอึกสองอึก ก่อนที่พี่เซียนจะตะโกนออกมาจนสุดเสียง พะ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  ผีหลอก ใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้วโว้ย สิ้นเสียง ผีเซียนก็กระโจนออกตัววิ่งไปอย่างไว ได้ยินแต่เสียงหญ้าคาที่ถูกแหวกเสียงดังไกลออกไป พวกผมจึงได้ใส่เกียร์ม้าวิ่งเตลิดไปตามหลังพี่เซียนติดๆ พวกเราต่างก็ผลักกันวิ่งนำหน้ากัน แต่ที่ทำให้ผมอึ้งไปกว่านั้น ก็คือไอ้อ่างที่โดนงูฉก แทนที่มันจะวิ่งรั้งท้ายเพื่อน เพราะอาการบาดเจ็บ แต่ทว่ากลับเป็นมันที่วิ่งจ้ำอ้าวนำหน้าเพื่อนๆอยู่ในตอนนี้ พอทุกคนวิ่งออกมาพ้นจากแนวของป่า ก็พากันข้ามห้วยมา จนออกมาพ้นจากเขตโคกบะกว้าง พวกเราพากันออกมาเดินบนถนนสายหลักแทนการเดินลัดทุ่งนาเพื่อกลับบ้าน ด้วยความเหนื่อยหอบจึงพากันค่อยๆเดินเอาแทนการวิ่ง ในตอนนี้ทุกคนต่างก็ถามอาการไอ้อ่างว่าเป็นอย่างไรบ้าง ด้วยความเป็นห่วง มันก็บอกว่ายังไหว ปวดมากขึ้นนิดหน่อย พวกผมยังแปลกใจ เพราะงูที่กัดมันก็คืองูมีพิษ แต่ทำไมไอ้อ่างมันไม่เป็นอะไรเลย นอกจากปวดบวมนิดเดียวเอง และในขณะที่พวกเรากำลังดูอาการของไอ้อ่างอยู่นั้น จู่ๆ กลิ่นเหม็นเน่ามันก็ยังลอยเข้าจมูกอีก ทำเอาพวกผมถึงกับหันกลับไปมองทางด้านหลัง บรรยากาศมันก็ยังทำให้ขนลุกขนพองไม่หาย พวกเราจึงตัดสินใจเดินต่อ โดยการเดินต่อแถวกันไปตามไหล่ทาง โดยมีผมเป็นคนเดินล้างท้ายให้เพื่อนๆ ผมเดินแบกปืนเอาไว้ที่ไหล่ โดยหันปลายกระบอกปืนไปทางด้านหลัง และในขณะนั้นเองจู่ๆ ที่ส่วนปลายกระบอกปืนของผม มันถูกแรงจากอะไรบางอย่าง มันดึงถ่วงจนปลายกระบอกปืน มันโยกเอนลงไปทางด้านหลัง จนเกือบจะหล่นออกจากมือของผม ผมตกใจสุดขีด รีบหันกลับไปมอง แต่ก็ไม่พบว่าจะมีใคร แต่กลับมีเสียงเล็กๆหัวเราะดังขึ้น จนผมทั้งหัวของผมมันลุกตั้งชูชันขึ้นอย่างพร้อมเพรียง ผมตั้งสติได้จึงได้ยิงปืนขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัด จนเพื่อนๆต่างก็ตกใจกันไปหมด ทุกคนถามผมว่าเกิดอะไรขึ้น ผมจึงเล่าให้ทุกคนฟัง แต่หลังจากที่ผมยิงปืนออกไปนัดหนึ่ง ทุกอย่างมันก็กลับมาเป็นปกติ ทุกคนต่างก็พูดออกมาเป็นเสียงเดียวกัน ว่าหลังจากได้ยินเสียงปืนก็รู้สึกโล่งและเบาขึ้น พอพวกผมกลับบ้านก็ได้นำตัวไอ้อ่างไปหาหมอ หมอบอกว่างูที่กัดมีพิษมาก ถ้ามาช้าก็ถึงแก่ชีวิตเลย แต่โชคดีดวงมันยังไม่ถึงคาด เพราะพิษของมันแทบจะไม่มีเลยที่ขาของไอ้อ่าง อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านั้น งูมันได้ฉกหนูตัวใหญ่นั่นไปก่อนแล้ว พิษจึงออกไปหมด แล้วพอมาฉกไอ้อ่างในเวลาไล่เลี่ยกัน มันจึงทำให้พิษออกมาไม่เยอะ ไอ้อ่างจึงรอดตัวไป พอเช้าวันต่อมา พวกผมก็ได้ไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้าน ว่าพบเจอศพเด็กทารกที่โคกบะกว้าง พอสายๆของวันก็มีพวกกู้ภัยกับทีมของผู้ใหญ่บ้านเข้าไปดู และทำการเก็บศพไปชันสูตรต่อไป ข่าวลือการพบศพเด็กทารกแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว และพวกผมก็ไม่ได้ตามต่อว่าเป็นลูกเต้าของใครที่เอามาทิ้ง ผ่านไปประมาณห้าวันก็ได้มีการนิมนต์พระมาสวดทำบุญที่บริเวณที่พบศพน้อง และหลังจากนั้นก็ไม่เคยได้ยินข่าวว่าจะมีใครโดนวิญญาณของน้องหลอกอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า ส่วนวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ